สวัสดีครับเพื่อน แฟนคลับสายรักสุขภาพนะครับ ต้องไอเทมนี้เลยครับ ยาอายุวัฒนะ ประกอบไปด้วยกระเทียม 2 กลีบ เอาเป็นกระเทียมไทยเผ็ดๆเลยนะครับ แล้วก็ตำให้ละเอียดนะครับ ใส่ลงไปในช้อน บีบน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นบริสุทธิ์ 2 บีบ แล้วก็ Olive Oil Plus นะครับ 2 บีบนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่การเสริมไขมันดีธรรมดานะครับ แต่มันจะสร้างสาร alpha lipoic acid ซึ่งมันจะเกิดจากการ protect ของกรดไขมันสายกลางกับสาร allicin นะครับ ซึ่งเจ้านี่แหละครับ เป็นสารต้านอนุมูลอิสระที่ปกป้องการทำลายของเทโลเมียร์ในเซลล์เราได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงมาก มันจะทำให้ยืดอายุขัยเซลล์ในร่างกายของเราเป็นยาอายุวัฒนะอย่างดีเลยนะครับ วันละช้อนนี่ถือว่าเพียงพอเลยนะครับสำหรับคนที่อยากมีสุขภาพดีแล้วก็ anti aging ดูแลตัวเองนะครับ